มาแล้วครับรถท้องถิ่นที่ สี่ศูนย์แปดจากเชียงใหม่ไปทางนครสวรรค์
แล้วใครมาลืมข้าวไว้เนี่ย ฮะ คนบ้า ที่หมูอ้วนนะ เอา เดินไปเดินมาอยู่ไหนเนี่ย มีแต่ข้าวนะกับข้าวไม่มีแล้วมั้งเนี่ย เสาไฟฟ้ากำลังจะล้มแล้ว
มันมีเดมันมีสลิงดึงอยู่
อ๋อ
เทศบาลเขาก็มาดูก็ไม่เห็นเขาทำอะไรเลย เขามาทำตรงทำทางนะไม่เห็นเขาทำอะไรเลย เอ็นทุกต้นนะข้างในไม่ใช่เอ็นต้นเดียวนะ มันลังอยู่อะ
อ๋อมันล้างกันอยู่
นั่นน่ะเอ็นสามต้นเลยนะ
ใช่ใช่
บริษัทโปรดทราบที่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางนครสวรรค์ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเมื่อหยุดออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดนำส่งผู้โดยสารที่สถานีวังจากจุดแขวงคลองปฐมในสถานีต่อไปตามลำดับ